ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนฉบับที่สี่เรื่องพายุบัวลอยที่ขณะนี้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นเส้นทางกำลังมุ่งหน้าไปที่ประเทศเวียดนามในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลาง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุลูกนี้นะคะกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยคาดว่าพายุบัวลอยค่ะจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบน ยี่สิบเก้า กันยายนหลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ อิทธิพลของพายุบัวลอยส่งผลให้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนี้ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตามแนวขอบของพายุรวมถึงด้านรับมรสุมในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงทะเลอันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง สอง เมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางทำให้มีน้ำป่าค่ะหลากลงมาจากยอดเขาในเขตอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลแล้วก็ไหลล้นลำน้ำแม่ตาลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนกว่า ห้าร้อย หลังคาเรือนใน สิบ หมู่บ้านของตำบลปงยางคกถนนสายเลี่ยงเมืองลำปางเส้นทางอำเภอเกาะคาอำเภอห้างฉัตรที่สามารถมุ่งหน้าไปยังถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สายลำปางเชียงใหม่น้ำท่วมสูงและไหลแรง โดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าของวัดบ้านจำบางจุดน้ำท่วมสูงถึงหนึ่งเมตรเจ้าหน้าที่ต้องประกาศปิดกั้นจานการจราจรพร้อมประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเลี่ยงการใช้เส้นทางดังกล่าวแล้วให้ไปใช้เส้นทางหลักวิ่งเข้าสู่เขตอำเภอเมืองลำปางเพื่อเข้าสู่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ไปยังจังหวัดลำพูนและเชียงใหม่ค่ะ